นายเล่นสกาไหม
ไม่เล่นเราเล่นแต่บาเลต
อุ้ยสายจะในสายสับสโคป
เออสไนอ่ะต้องเลือกบาเลตแต่ถ้าคนพิเศษอ่ะเราเลือกนายนะ
君の虜になってしまえばきっと。
นี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนขอนแก่น
คนขอนแก่น
แมน แล้วนายอ่ะ
โอ้ยผมเป็นคนกรุงเทพครับผม
เอาคนกรุงเทพ
ครับผม
กรุงเทพยังมีฝุ่นแล้วในใจคุณไม่มีผมบ้างเหรอ
อ่าอยากจะมีเหมือนกันนะผมแต่ผมมีเมียนะ
แล้วนายชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อทักลี่ครับผม
ฮะทักลี่
<laughs>
อ้าวขำขำ เราเรียกนายอะไรดีกว่าเนี่ยซินวันชื่อในเกมเราเรียกนายซินแล้วกันโอเค
นายนายนายพาเราโดดดีกว่านะ
เออเราเราไม่อยากลงไปข้างล่างขอลงไปข้างๆได้หรือเปล่า
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วยกันก็ได้ครับเรายังไงก็เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
เราจะลงแบบไหนจะลงแบบว่ากอดลงไปหรือว่าจับมือลงไปครับ
วิจับมือเลยแล้วกัน ไปเลย
<laughs>
นายพูดอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ยบ้าเปล่า
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุสิบแปด
สิบแปดอ่ะโอ้ยเป็นพี่ผมต้องหลายปีครับ
อ้าวอุ้ย แล้วนายอ่ะ
ผมอายุสิบสองครับ
โอ้ยน่าเชื่อจังเลยเนาะ
<laughs>
นายก็เท่าๆเราแหละไม่ห่างกันมาก ดีไม่ดีนายนายก็เป็นพี่เรา
แต่ไม่ไม่ห่างกันมา ประมาณห้าปีครับ
ประมาณห้าปีแสดงว่านายเป็นพี่เราแน่นอน
ประมาณห้าปีเราจะแต่งงานกันครับ ผมกั้นขำมาอยู่ครับโอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกครับกระตุกกระตุกครับ
อ๋อกั้นขำอยู่ เราเราก็กั้นใจไม่ให้รักนายไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง
มอบ
ทำไมคุณบอกผมมา
ซ้ำซ้ำหน่อยครับซ้ำหน่อยเดี๋ยวซ้ำเองก็ได้
โซดาทำตัวเป็นโซดาเราอะเปรี้ยวซ่านะเราฮะโซดาเลมอนอะเราอะ
เออ โซดามันซ่าแต่นายอ่ะน่ารักเป็นบ้าเลย
จุ๊บ ไอ้ตายเลยนะขำจนเจ็บคอนะครับ
เอานายอย่าเพิ่งขำดีนายเล่นเกมก่อนเออมาเล่นเกมใครให้มาขำเนี่ย
นะเจ็บคอก็ไม่เท่ากับเจ็บที่ผมรอคุณนะครับ
อี นายมีคนมารอเราด้วยแหละ นี่ไง ไปไหนแล้ว
ไหน
เอาเอาเอาหาย
ไหน เฮ้ย
ใจเย็นนายใจเย็น
ยิงตูดแตกเองตูดแตกเอาเฮ้ย
สวยยิงตูดแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลอยเขาลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
<laughs> อันนี้เหมือนคนทำช่องเลยอะทำช่องหรือเปล่า
ช่องไหนอ่ะ
ช่องกลางระหว่างเรา
เฮ้ย
ยิงไปทั่ว
อะไรกันครับเนี่ย Nope. นานมัวแต่เล่นมุกไง เป็นไงล่ะ
เออสอยขอยนะ
มาเล่ามาเล่ามันอยู่แสมันอยู่แส
ระเบิดระเบิด
เอา
ระเบิดพวกระเบิดพวกเมื่อกี้นะ ตุ้มซ่ามตุ้มซ่ามครับ
เฮ้ยเราก็นึกว่านายโอ้ยนายนี่ ชอบทำให้เราเป็นห่วงอยู่เรื่อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวเล่นแล้วกดบวกไว้เลยนะครับ
อะไรเราเพื่อนเต็มแล้ว
โอ้โห ลบเพื่อนเพื่อเราไม่ได้เหรอ
เพื่อนน่ะเต็มแล้วตอนนี้ขาดแต่แฟน
โอ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเป็นแทนแล้วกันนะ
เฮ้ยโอ้โห
ขอเสื้อนายใส่หน่อยดิเราเกาะแตกแล้ว
เอา เอาใจเราไปใส่แทนไหม
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนนอกบ้านมีคนนอก
เฮ้ยนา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 ย
คนนอกบ้านมีคนนอกบ้านมันกำลังวิ่งเข้าไปในบ้านมันกำลังวิ่งเข้าไปแบบดุ่ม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 เลยบอกเลยว่าดุ่มมาก
นายเอาดีๆนายเอาดีๆ
เอาพี่ไปแล้ว ไม่ไกลไม่ไกล
นายเอาดีๆนะ
จริงๆเสื้อขาว
เอาไม่รู้ละเราวิ่งเข้าไปละ
จังหวะนี้แหละ
นายยังไงนายขึ้นมากับเรานายขึ้นมากับเรา
เอ้ย เออ
ชาร์จนายชุบเราก่อนก็ได้นายใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยไอวอตั้งผิดทางนายตั้งผิดทางตั้งอะ
โอ้ย
<laughs> เราบอกแล้วว่านายตั้งผิดทาง
เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เขาเข้ามาคนเดียว
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณถามชื่อผมแล้วผมยังไม่ถามชื่อคุณเลยคุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อไบร์ท
ซิน ชื่อไบร์ทนะครับ
เออ
เฮ้ยไบร์ทนี่ชื่อเหมือนเหมือนแฟนผมเลยอะ
เฮ้ยไม่เหมือนหรอกแต่ใช่เลย
<laughs> วงฟ้านี่มันคือวงอะไรครับ วงดนตรีหรือเปล่า
วงที่จะมีแต่เราสองคน
โอ้ยนั่นไม่ใช่ไม่น่าจะใช่เราสองคนนะ
โอ้ย ใช่ครับ
ดูบนหัว
เต็มเลยครับ
เราจะไปด้วยกันเราจะฝ่าไปด้วยกันนะ
เฮ้ยนายลงใกล้ๆแถวนี้ก่อนนาย
แล้วผมบินข้าง ใครวะ
นายมันมีคนลง
ผมบินข้างใครวะ โอ้ยตกตั้งแต่บนฟ้าเลย
เอา นายยังไม่ทัน
ยังไม่ทันถึงพื้นเลยมันเอาซะแล้วเออ
นายซิน มันกล้ามาทำนายได้ไงเนี่ยฮะ
เออ ปืนเนี้ยผมชอบ เอ็ม พี สี่สิบ น่ะเอ้ยเอาเลยจังหวะนี้แหละโดดไปสับซองยิง
เอาจริงอ่ะไปนายพูดถึงขนาดนี้ละเฮ้ย
เฮ้ย
ขี้โกงว่ะ
ถ่ายลงมาแล้วลงมาแล้วเอาเลยเอาเลยยิงยิงเออนั่นแหละของของไปไปไป
เนี่ ย ได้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 
<coughs> จะตายแล้วจะตาย
เอาถึงกับไอถึงกับไอนายอย่าเพิ่งไออย่าเพิ่งไอ
ผมว่าเขาเข้ามาหลังบ้านจังหวะนี้ เอ ดับเบิลยูดับเบิลยูไง
เฮ้ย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 
จังหวะนี้ยังไงยังยัง
ยังไงยังไงโอ้โหนายเชียร์เชียร์เก่งมาก
จังหวะนี้ซุ่มซุ่มรอก่อนซุ่มรอก่อนซุ่มรอก่อนใจเย็นใจเย็น
บวก เราไม่ซุ่มเราจะไปจัดการมันมันเป็นคนทำนายเจ็บ
ใช่ใช่ใช่เขาแม่นหัวมากนะแมว
ใครทำนายเจ็บแล้วก็เดี๋ยวนะ
จังหวะนี้ยังไงเข้าไปชิด
ยังไงยังไง ถ้าเราวิ่งไปแบบดุมๆเราก็อาจจะ สลบ
นิ่ง นายจะนิ่งสงบเลย
นิ่งเลยใช่ไหม
ใช่นิ่งเลย อันนี้อันนี้ได้มานานยังอ่ะ
เล่นมาเอ่อเล่นแบบต่อเนื่องก็หนึ่งปีนิดๆ
โอ้โห นี่ผมเล่นแล้วก็ลบเล่นแล้วก็ลบนะประมาณหนึ่งปีกว่า
แต่อย่าลบเราออกจากความทรงจำนะ
ๆหายหมดนะเพื่อนผมเนี่ย ได้แต่อย่าลืมเรานะครับถ้าลืมเราเรา
ไม่ลืมหรอกนายเนี่ยโอ้โหกว่าจะเจอคนแบบนายเฮ้ยเราหามาทั้งชีวิต
เฮ้ยยังไงจังหวะนี้จ้าไวเหลือเกิน
จังหวะนี้ยังไง วิ่งต่อไป
อย่าให้พลาด จังหวะนี้ยังไงอะจอร์ด
โอ้ยยังไงดีล่ะฮะ
เออ เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้นะ
<laughs>
มันหาย
เปรี้ยงนะจังหวะ
เฮ้ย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 
เปี้ยงปังเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหสับหลอกสับหลอกชอบชับยังไงโอ้โหพันม้วนม้วนปอลำปอเล็บปอลำปอเล็บปอลำโอ้หลังละปุ้งปังปุ้งปังปังโอ้โหชอบชาชอบชาอย่าง
โอ้โห โอ้โห มันมีลูกซอง
ใช่ไหมว่าเราเคยคบคนในเกมด้วยแบบว่าเมื่อก่อนเราเล่น Audition Mobile อะเราก็เคยมีแฟน
อ่าเป็นไง
ผู้หญิงอยู่ใน Audition Mobile แล้วเราก็ได้มาเจอกันจริงๆแล้วเราก็คบกันจริงๆใช่ครับแล้วเราได้คบกันจริงๆด้วย
เฮ้ยได้เจอกันจริงๆ ว้าว
เพราะว่าเราเรามุมานะอะ
เป็นคนมุ่งมานะแต่เรารักเธอนะ
อ่าแต่เรื่อง เฮ้ย นายเล่นสกาไหม
ไม่เล่นเราเล่นแต่บาเลต
อุ้ยสายตะไนสายสับสโคป
เออสไนอ่ะต้องเลือกบาเลตแต่ถ้าคนพิเศษอ่ะเราเลือกนายนะ
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยเขินเขินยิงระเบิดปันแม่ง
เฮ้ย เราไม่อยากเจอหรอกระเบิดควันแต่อยากเจอหน้านายทุกวันได้หรือเปล่า
ได้เลย นายนายพูดอย่างเงี้ยเราเขินแล้วขอขับรถชนทีนึงดิ
เฮ้ย เอา รถรถอะยังมีวันจอดแต่รักนายตลอดไม่มีจอดเลยเฮ้ย
เฮ้ยเครื่องติดเครื่องติดพูดแล้วอย่างงี้เลยเขินเขินเขิน เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าบ้านที่บ้านเก่าเราบ้านนั้นเราลง
เฮ้ย เห็นแล้วนายสองตัวนายเอาไง
มีคน นายว่าไงเราก็จัดการเลย
ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่งนาย
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
หมดตี้นายหมดตี้
โอ้โห นายเก็บ เอส วี ดี ไปยัง
เก็บแล้ว
โอเค
เราอะเก็บ เอส วี ดี แต่นายอะเก็บความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ไปด้วยนะ
วิ่
อืม
เขินจังเลยเก เอ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคนข้างบนมีคนตรงเนินหินทิศสามสิบ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงยิงเปล่าวะ
เอ็น อี
ได้
ไปไหนแล้ววะ
จริงปะ
ไม่รู้แต่เห็นมันมันเหมือนคนมันมีคนวิ่งขึ้นไปเมื่อกี้
ไหนวะ แสดงว่ามันหนีไปแล้ว
เดี๋ยวเราหาปืนประชิดก่อนเราไม่มีปืนประชิดเลยอ่ะ
ไม่มีปืนประชิดเลยแต่หลงรักนายทั้งชีวิตนะ
เฮ้ย
อืม
แต่เราอยากใกล้ชิดนายนะอือ
หนี
นะเราอยากเป็นดารี่อ่ะ
อะอะไรนะ
เราอยากเป็นดารี่
<laughs> ดาลี่
ใช่ อ่ะ
คืออะไร
แป๊บนึงเราคิดก่อนว่าสโลแกนเขาคืออะไรเราลืม
ไม่ต้องเป็นดาลี่หรอกมาเป็นคนของพี่ดีกว่าอืม
ใช่เป็นดาลิงได้ไหมอะ
อืม สุดยอดไปเลย
ไปดิ
แล้วนายอยู่กรุงเทพรถติดไหม
เดี๋ยว นะกรุงเทพเหรอ
รถติดไหม
รถก็ติดนะแต่เราอยากติดรถนายมากกว่า
นี
นายเป็นรถไหม่ ไปข้างหน้าข้างไหน มีคน
ไหน
เอาหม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 า
เอาอะไรวะนายโอ
นายเรียนภาษาอังกฤษไหม
เรียนดีนาย
L O L O V อ่านว่าอะไรอ่ะ
L O V E อ่านว่าเลิฟ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่ารักไง
ใช่ไหมแล้วถ้าเติมเก้าเข้าไปจะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อะไรนาย
นาย
ใช
เออช่างมันเถอะ
่ <laughs> แล้วนายไม่ได้เรียนหรอภาษาอังกฤษ
เราเรียนแต่เราได้เกรดสี่
เฮ้ยแสดงว่านายก็เรียนเก่งอะดิ
เราเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนแต่เราไม่ไปเพราะเราดื้อ
เอาอะไรวะ
ดี้ เราเคยเป็นตัวแทนด้วยแหละแต่เราไม่ไปเราอินดี้
เหรอ
ใช่
ไม่ต้องเป็นตัวแทนมาเป็นแฟนเราดีกว่า
เราไม่อยากเป็นตัวแทนใครทั้งนั้นแหละเราอยากเป็นของนาย
นี่
มดรู้สึกเริ่มจะกัดแหละ
เออ มดขึ้นจอแล้วเนี่ย
ไวเกิน ทำไมเอ้ยคนอยู่ข้างล่างจังหวะนี้แหละยังไงยังไงยังไงตรงรถตรงรถตรงรถทิศสามสี่ห้าสามสี่ห้าเอ่ออะไรวะนั่นแหละบนบ้านเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนยังไง เฮ้ยเห็นแล้ว เอาไงนาย มันหลบอยู่เดี๋ยวใจะเย็น มันฟันมันฟัน
เขาเห็นเราแล้วนะ เขาเป็นเขาเป็นมิตรเขาเป็นมิตร
เฮ้ยได้ไงนาย
ไม่เป็นมิตรหรอกยิงแล้ว
แตกสวย
เออ เปิดได้สวย
ยิงอย่างเดียวเว้ย
เฮ้ยคนนี้
ฮะมีคนอีกเหรอ
ไม่ใช่หรอก
เอา
เราเอ้ยข้างหลังเป็นคน
ข้างหลังไหน
หัวแตก
นิ่ง
โอ้ยหัวแตกแล้วเมื่อกี้หมวกแตกแล้วเรายิงไปหัวสามเม็ด
มีเพื่อนมันอยู่ไหน
เพื่อเขายงบนเพื่อเขายงบน
เฮ้ยนายมีคนอยู่นอกหมอกว่ะเดี๋ยว
เพื่อ
ไป <laughs> แอบดูดิ
ลงกำแพงใช่ปะ
เออแถวกำแพงนั่นไง ออกมาเซ่
มาเสียมาเสีย
เห็น เห็นเห็นปีกดำๆนั่นไงมาเซมามาเซ มาเซเออ มันมีเพื่อนเหรอ มันน่าจะมีอีก
เขามีเพื่อน เขาไม่น่าจะมีแฟนหรอก
เอา พูดแล้วเจ็บเลยทีนี้
<laughs> คิวเขาชุบกันแล้ว
เขาชุบกันแล้ว
นั่นไงนั่นไง ใช่ใช่ใช่
ไหนไหน
นั่นแหละเขาชุบกันแล้ว
ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไปเจาะเจาะนายเจาะเจาะเจาะ
เราโดนยิง
เฮ้ยนายเจ็บนะนาย
เจ็บเจ็บเขาชอบเราเจ็บ
สวย
มันต้องเข้าวงแล้วแหละต้องปล่อยให้เขานอนตาย
สวย เอามันหายไปไหน
เขาทิ้งเพื่อนเข้าไปแล้ว เขาจะตามมาหลังเรานี่ไงอยู่นี่
ไหน
เขาหลอกเราเขาจะเขาอยู่อย่างนี้เขาจะยิงเราเห็นปะ
เฮ้ย
เขาขี่เขาขี่เขาขี่ไปด้านหน้าโบ๊ทไปแล้วขี่ไปด้านหน้าโบ๊ทไปแล้วเราไม่ยอมเราไม่ยอมเราก็มีเราไปแล้วโอ้โหพุ่งหลังออกไปจังหวะนี้ไง
เฮ้ย เออเราไม่ยอมเราไม่ยอมเราเรามีหรือเปล่าไม่รู้มันมันตายยัง
ยังไง ยังยังเราพุ่งไปด้านหน้าโบ๊ทไปแล้วเรากระโดด jumper jumper ยังไง
เอ้าหายไปไหนวะ
jumper ยังไง jumper ยังไงเขาโดนคนอื่นยิงลงลงลง
มันหายนาย
เราจะต้องโหดกว่านี้เดี๋ยวเราไปเข้าซ้อมฟรีสไตล์
เฮ้ยนายเจอคนนาย
ไปนะ
อาร์ พี จี นายเรายิง อาร์ พี จี อ้าว เรากำลังยิง อาร์ พี จี
ไม่มีคนมีคนปาระเบิดมา
เฮ้ยเฮ้ยปลาไปไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
ไหนไหน
เนี่ย
อาร์ พี จี ไหนตุ้ม
แล้วยิงเจ็บแล้วเข้าหัวด้วยสองเม็ด
สุดยอดเราจะได้ไปนอนสักที
แท็กมือโอ้โห
ฝันดีนายไว้เจอกัน โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ